ข้างก็มีคนร้องโวยวาย ในหลวงช่วยด้วยในหลวงช่วยด้วย ตำรวจ ก็วิ่งไปล็อกตัวคนนั้นไว้ จับตัวเขาไว้อะไร ท่านก็บอกให้เขาเข้ามาให้เขาเข้ามา คนนั้นก็มาถึงก็มายืนตัวสั่น ที่หน้าพระท่านก็บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆมีอะไรมีอะไร คือเขาจะถวายฎีกาแต่เขาก็เรียกว่าตกอกตกใจเรียกว่า อ่าก็มีมีศัพท์ทางแพทย์ว่าถึงจุดที่เรียกว่าสั่น แต่ก็ทรงทรงเขาพระทัยดีว่า บอกใจเย็นๆเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูด เขาก็หายสั่นหายอะไรเขาก็กราบบังคมทูลแล้วก็ยื่น ซองฎีกาท่านก็รับไป ท่านก็มีแผนที่แล้วก็ไปถามชาวบ้าน ว่าตรงนี้หมู่บ้านนี้ชื่อนี้ใช่ไหมไปอย่างนี้ใช่ไหมอะไรคือเช็คละเอียดเลยกับชาวบ้าน แต่จะเห็นว่าขณะที่ท่านทรงรับสั่งถามเนี่ย ถ้าเผื่อชาวบ้านนั่ง กับพื้นท่านก็ประทับนั่งกับพื้น คุยกับชาวบ้าน เนี่ยก็เป็นเป็นภาพประทับใจอันหนึ่งว่า พูดง่ายว่าติดดินเนี่ย เวลาท่านเฝ้า คุยกับพระอะไรเนี่ย ท่านก็จะต้องนั่ง คุกเข่ามั่งอะไรมั่งขณะที่พระก็นั่งอยู่บนแท่นอะไร เนี่ยเพราะงั้นก็เป็นเป็น พระจิรวัตรที่เรียกว่างดงามมาก ที่ว่าเป็นสุภาพบุรุษอะไรจะว่าเนี่ย
อย่างผมไป ไปเจอชาวเขาเข้านะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวให้มาช่วยอะไรเงี้ย เขาก็ไม่เข้าใจอยู่หัวแปลว่าอะไรนะฮะก็ต้องควักเงินออกมาแล้วก็ชี้รูปพระบรมรูปให้ดูในเงินเด้อเขาบอกอ้าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยครับคือเนี่ยนะขนาดเขา เขายังไม่รู้จักเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวคือใครอะไรเงี้ยเขาก็เห็นพระพักตร์ในรูปเขาก็ยัง ก็ทำให้เนี่ยฮะทำให้งานเราก็ง่ายขึ้นมาก
เพราะไกลมากเลยครับผมก็ว่าที่เหนือสุดเลยอย่างเงี้ยใกล้ๆเขตติดใกล้ๆชายแดนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ในหลวงก็ยังคิดถึงพวกเราอยู่ก็พวกเราก็ซึ้งใจมากเราอยู่แค่ไหนอยู่ในประเทศไทยเนี่ยในหลวงก็ไม่เคยทอดทิ้งก็มาดูแลทุกเผ่าอยู่ครับ
มีตอนหนึ่งนะฮะ จะไปที่หมู่บ้านอีก้อนะฮะแล้วต้องขึ้นเขาไปเนี่ยนี่พวกอีก้อนี่เขาก็ ท่านเขาก็เนี่ยฮะก็เอาม้ามาถวายพระเจ้าอยู่หัวนะ แล้วก็ ท่านก็ประทับม้านี่แล้วก็เขาจูงคนหนึ่งจูงไปข้างหน้าแล้วคนหนึ่งเขา จับท่านไว้สองข้างเลยนะ กันไม่ให้ตกอะไรแบบนี้ เขาออกทีวีนะฮะพอออกทีวีเนี่ยโอ้ยคนว่าบอกเนี่ยนะขนาดเราเนี่ย เรายังเข้าใกล้แต่ยังไม่เคยเลยเดี๋ยวไปจับท่านไปจับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านเขาว่านะแต่ว่าเราก็คือเราอยู่ใน สถานการณ์เราก็เข้าใจว่าเรื่องอะไรมันเป็นอะไรใช่ไหมแล้วท่านก็ไม่ใช่ว่า ถือหาว่าอะไรพวกนี้มาจับอะไรท่านไม่ไม่ใช่อย่างนี้เลย
ถือตัวไม่ให้ ประชาชนเนี่ยเข้าใกล้นี่ไม่มี แล้วก็ ผมก็ สามสี่คนนำนำร่วมกันเขาเลย นำโต๊ะเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
ครับ แล้วก็ผมก็ ดีซึ้งแล้วก็เต้นรำให้เขาดูเขาก็ตบมือให้อยู่
วันหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปเนี่ย เขาก็เอาเหล้าเถื่อนเขาดองอะไรมามาให้ผมดื่มเขาลิน เป็นไอ้จอกนะจอกนี้ดำๆนะก็ลินมาให้แล้วผมก็เขาบอกเออเนี่ยดื่มผมก็ดื่มเข้าไปเพราะผมคุ้นกับไอ้พวกนี้นะครับ แล้วก็บอกกันเนี่ยเขาก็กินไปบ้างนะแล้วเขาบอกเนี่ยกินแล้วแข็งแรง นะก็บอกให้ผมขี่หลังก็สินะ ผมก็ขี่หลังเขาก็เดินไป เดินไปได้สักห้าหกเก้านะฮะก็ลงมาเขาเดินไปที่พระเจ้าอยู่หัวไปเอาไอ้ ถ้วยดำๆเนี่ยลิ้นเหล้าถวายท่าน นะแล้วก็ดื่มเข้าไป แล้วบอกแข็งแรงขี่หลังก็สิท่านขี่นะฮะแรงว่าเลย
วันนั้นวันนั้นตั้งขางครับตั้งขางตกสามช้างก็เรียกขวัญเรียกขวัญให้ในหลวงครับในหลวงแล้วก็ในในหลวงเพราะกินกินเหล้านิดเดียวเนี่ยเพราะอะไรครับชาวบ้านบอกว่าทำเองครับอันนี้ทำเองไม่ใช่ซื้อมาข้างนอกอะทำเองนี่มีวิธีก็ชาวบ้านก็ลีนให้ในหลวงในหลวงก็ว่าทำเองเลยครับครับผมว่าทำเอง พี่ชายผู้บอกว่าทำเองในหลวงก็กินหน่อย <laughs> ในหลวงเขาไม่ไม่เอาไม่ถือตัวเลย <laughs> ก็ดี
ตอนที่มานี่ที่จะให้เล่าเนี่ยตอนนั้นนี่กลัวอยู่
จากรั้วมหาวิทยาลัยใจกลางเมืองหลวง บัณฑิตสาวผู้หนึ่ง มุ่งหน้าสู่ปางสา หมู่บ้านอันทุรกันดารของเชียงราย ในฐานะสมาชิกโครงการบัณฑิตอาสาสมัคร ถึงวันนี้กว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ที่เธอเลือกใช้ชีวิตท่ามกลางดอยสูง เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนในที่นั้น
ท่านภีศเดชท่านก็กราบบังคมทูลให้พระเจ้าอยู่หัวเสด็จ เรารู้ล่วงหน้าแค่สองวันเท่านั้นเอง นะคะ ซึ่งไม่ได้มีการเตรียมอะไรเลย ท่านภีศเดชบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านชอบให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการเตรียมการอะไรเลยนะคะ
快，我一个呀，你咋别家我们这个那个你，我管他没得别家爱，我接老板，我还没有才才过来，有点没事不听没这位，
อืม อืมอืม
他才过来他老厉害了，在我家去，
อืม
没没特别特别个一个可不么就个哎，
อืมอืม
啊这个和你们这和我一点么一样哎，是吧么？这边他在毛毛着，你这里特别我摸我和你们个家和我，
อืม อืมอืม
可不么嘛，
อืมอืม
这个得到我。
คือตอนตอนนั้นเป็นสองช่วงค่ะช่วง สิบสี่ ตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่สังคมไทยให้ความยอมรับบทบาทของนิสิตนักศึกษามาก นะคะแต่พอมาเป็นเหตุการณ์ หก ตุลาเนี่ยกลับจากหน้ามือไปหลังมือเลยคือคนมองว่านิสิตนักศึกษาเนี่ยเป็นพวกคอมมิวนิสต์เป็นพวกที่ไม่รักสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะซึ่งความจริงไม่ใช่เลยเป็นเพียงความเห็นที่แตกต่างกันแล้วคาดหวังที่จะให้สังคมเนี่ยเป็นสังคมที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองในการตัดสินใจนะคะทีนี้พอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้เสด็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ข้าราชการในท้องที่เนี่ยเข้าใจว่า บัณฑิตอาสาหรือนิสิตนักศึกษา ที่ออกไปทำงานในชนบทเนี่ยเขามีความรักแผ่นดินแต่ว่าเขามีวิธีการเรียนเรียนรู้อีกแบบหนึ่ง
ในหลวงเสด็จมาแล้วเราก็ในหลวงเขาก็รัก เมืองไทยแล้วก็พ่อเราก็รักต่ออนุรักษ์ป่าอนุรักษ์สัตว์ แล้วก็สระน้ำสัตว์ป่าก็คิดว่า ในหลวงเขาก็เสด็จมาเราก็ต้อง อนุรักษ์ไว้ในหลวงชอบอะไรเราก็ ชอบไปด้วยอย่างเงี้ยตับ
ในหลวงก็รักพวกเราเก่งๆอย่างเงี้ยคิดคิดอย่างเงี้ย
和我是反正去和我哎，是发那边讲我和我去这块嘛，就是没买的，把上面拉回来，
อืม
把上上光都在那里头都要过来，
อืม
和我那个去。
แต่ถ้าเราเป็นคนไทยเราทำตามพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรง สูงสุดแต่ว่าทรงใช้ชีวิตอย่างสามัญที่สุดเวลาที่เข้าหมู่บ้านเนี่ย ท่านจะอยากจะนั่งตรงดินท่านก็นั่งนะคะในขณะที่ คนไทยเราบางส่วนพอมีอำนาจพอมีตำแหน่งหน้าที่พอร่ำรวยเงินทองขึ้นมาก็ยึดติดวัตถุ นะคะแล้วก็ไม่ได้หันกลับไปดูว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยเป็นอย่างไร กระแสพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวทุกครั้งเนี่ยให้สติ ให้ปัญญากับคนไทยนะคะใจพี่เนี่ยอยากจะให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นชีวิตที่ดำเนินไปตามรอยยุคลบาทของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์ทุกพระองค์